สบายดี มื้อนี้พบกับ Baow Heen เนาะ ซึ่งมื้อนี้ Baow Heen กลับมาอยู่ที่สวนประตูชัยเนาะ สวนประตูชัยตอนนี้ เดี๋ยว Baow Heen จะพาชมบรรยากาศอยู่สวนประตูชัยนี่เนาะ แล้ว Baow Heen ก็ถ้าว่าเพิ่นให้ขึ้นถึงแล้ว Baow Heen ก็จะขึ้นถึงถ่ายวิวมุมสูงให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวเป็นจั่งใดนั่นก็ไปชมกันเลยเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนตอนเช้าเนาะ ยามเช้า ก็มีนักท่องเที่ยวมาหลายอยู่ เพิ่นก็เปิดน้ำพุให้ให้เบิ่ง นี่ก็เป็นสำนักงานนายกรัฐมนตรีเนาะ ก็มีเอ่อรถหลายอยู่เที่ยวแถวนี้ บรรยากาศน้ำพุเนาะ ก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปหลายอยู่ โอ้ ลืมบ่ได้ใส่หมวกเนาะ บ่ได้ใส่หมวก ร้อน ตอนนี้เย็นเย็นร้อนร้อนเออหนาวหนาวซะตอนนี้นี่ร้อน ตอนนี้ก็อยู่หน้าน้ำพุอยู่หลังน้ำพุแม่นหน้าน้ำพุอยู่หน้าประตูชัยเอ้เขามีคนขึ้นไปถึงอยู่ มีคนขึ้นไปถึงอยู่เดี๋ยวจะขึ้นไปชมวิวให้ถึง นี่มีป้ายห้ามเหยียบหญ้าเนาะเดี๋ยวจะขึ้นไปถึงหลังจากเพิ่นปรับปรุงใหม่เนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้ โดนเติบแล้วบ่ได้มาไปซื้อปี้หั่นนะ ไปซื้อปี้ก่อน เปลี่ยนไปหลายเนาะ จะเห็นหรือบ่มันมืด เดี๋ยวซื้อปี้กัน คนลาวห้าพัน
โอเค
ขึ้นไปเถอะคนเดียว เลย อ่ามีปี้แล้วก็ขึ้นไปถึงนี่เนาะ เอ่อดนเราไม่ได้ขึ้นมาทำบรรยากาศแบบนี้เนาะ นี่ก็มี ขึ้นได้ มีป้ายห้ามขีดเขียน แล้วก็มีกล้องวงจรปิดหลายบ่อนนะ แต่ก่อนยังบ่ทันได้เปลี่ยนแปลงเนาะ ก็มีห้างขายเครื่องเลย ห้างขายเครื่องตอน ชั้นชั้นสองก็มีเนาะ ก็มีอยู่ชั้นสามก็มี แต่นี้เพิ่น เปลี่ยนเนาะ บ่มีห้างขายเครื่องละ และโซนนี้เนี่ย นี่ก็เป็นโซนขายเครื่องแต่ว่า แล้วนี่เพิ่นเปลี่ยนเป็น เอ่อ งานศิลปะเนาะ เป็นเป็นงานศิลปะเดี๋ยวเบิ่ง นี่ งานศิลปะและนี่ก็เป็น อ่า นี่เป็นส่วน รูปเนาะเดี๋ยวจะปิดกล้องให้เบิ่ง นี่เนาะ เป็นประวัติ ประวัติของประตูชัยเนาะ นี่ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ เป็นรูประยะ ประวัติย่อของประวัติตูไซนี่แหละเนาะ ว่าแต่ละปีเพิ่นได้เฮ็ดหยังแด่ นี่ความตื่นตาตื่นใจกำลังจะถูกสร้างขึ้น เดี๋ยวชมรูปภาพชั้นสองนี้ก่อนเนาะ นี่ก็มีแบบเดียวกันเนาะ อันนี้เป็นปีน้ำท่วมเวียงจันทน์ น้ำท่วมเวียงจันทน์แม่นปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นี่ก็จะเป็นรูปภาพแบบนี้เนาะ มีรูปภาพแบบนี้ให้เบิ่ง ก็ให้ชมบรรยากาศชั้นสองก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวขึ้นไปอีกชั้น ชั้นสาม ชั้นสี่ ชั้นสาม จุดชมวิวเนาะ นี่เป็นชั้นสาม ยังมีชั้นสี่จุดชมวิว เบิ่งชั้นสามนี่มีหยัง เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ อาจจะมีโทรภาพต่างๆเนาะ นี่เป็นชั้นสาม นี่ก็มีประวัติ ประวัติเมืองลาวต่างๆเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่ง นี่เป็นมรดกโลกในลาวเนาะ ก็จะเป็นพวกหลวงพระบางบ่นี่ผ้าไหมลาว นี่เป็นรูปภาพเอกลักษณ์ที่เป็นชนเผ่าบ่เนาะ แล้วก็
วิสัยทัศน์ของแผนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวอาเซียน
อาหารลาวเนาะ
สองพันสิบห้า อาเซียนจะกลายเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ มีเอกลักษณ์เฉพาะมีความหลากหลาย
รูปภาพชนเผ่าแต่ละเผ่าเนาะก็จะมีเอกลักษณ์ของ
และจะเน้นใส่การพัฒนาการท่องเที่ยวและมีความรับผิดชอบ
แต่ละเผ่า
มีความยืดหยุ่น
นี่เนาะเป็น
มีส่วนร่วม
เผ่าของ Baow Heen เนาะ
และเท่าเทียมกัน เพื่อเป็นการประกอบส่วนสำคัญให้แก่ความผาสุกด้านเศรษฐกิจสังคมของอาเซียน
เป็นเผ่าของ Baow Heen ตัวนี้นะ เป็น นะ อิวเมียนนะ อิวเมียนนับถือลัทธิเต๋า
เพื่ออำนวยความสะดวกและเร่งรัดให้บรรลุแผนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวอาเซียนสองพันสิบหก
ซึ่งเป็นลัท ซึ่งเป็นปรัชญาและศาสนา
สองพันสิบห้า
มาจากจีนเนาะ
กระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวแห่ง
นี่แหละเป็น
สปป
ชนเผ่าของ
ได้กำหนดทดสอบ
Baow Heen เนาะ
สี่เช่น หนึ่ง แผนกการ
เอ่ออยากฟัง Baow Heen เว้าภาษาเผ่าตัวเองก็คอมเมนต์มาเนาะ หรือว่าอยากให้ Baow Heen สอนเว้าภาษายาวหรือภาษาอิวเมียนของ Baow Heen เนาะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเนาะ แล้วตอนนี้ Baow Heen ก็จะพาไปดาดฟ้าชมจุดชมวิวเนาะ ภาพสูงเลย เบิ่งกันเลยบัดนี้ หาจุดสว่างแล้วบัดนี้ อ่าบ่ได้รับบรรยากาศแบบนี้มาโดนหลายปีแล้ว เพราะว่าเพิ่นปิดปรับปรุงเนาะ ปิดปรับปรุงประมาณ สองสาม ปีแล้วบ่ได้ขึ้นมา แล้ววันนี้เพิ่นก็เปิดเป็นทางการแล้วเนาะ แล้ววันนี้เราก็ได้ขึ้นมาชมวิวอยู่ซั่นอยู่เทิงอันประตูชัยนี่ มันนี่ก็ชมกันเลย อ่าเมื่อยขึ้นกันได้เอ่อนี่เป็นบรรยากาศ มุมสูงของเทิงประตูชัยเนาะนี่ลมนี่ก็เป็นน้ำพุอ่านี่เป็นใจกลางเมือง ใจกลางเมืองเนาะนี่เป็นกลางงามเติบยอดประตูชัยบ่ฮู้ว่าเทิงยอดนี่เพิ่นจะให้ขึ้นอีกหรือบ่เดี๋ยวชมบรรยากาศอยู่ชั้นสี่นี่ก่อนอืมจุดชมวิวอยู่ยอดประตูชัยเนาะก็จะมีประมาณนี้เนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้ครบมุมเทื่อเนาะมันก็เป็นมุมมุมที่สามอ่ารถกำลังไหลไปงามเนาะบรรยากาศแล้วไปอีกมุมหนึ่งเนาะบัดนี้ ไปหลายๆมุมถ่ายเบิ่งมันครบครบมุมเนาะแต่บรรยากาศมันแตกต่างกันเนาะนี่ก็จะมุมที่สี่เนาะเป็นห้าง เป็นห้างแต่ละมุมก็จะมีบรรยากาศแตกต่างกันเนาะนี่บรรยากาศเดี๋ยวจะขึ้นขึ้นเทิงอีกเนาะขึ้นไปเทิงเพราะว่านี่ก็ยังอยู่จุดสั้นสี่เนาะเดี๋ยวจะขึ้นไปเทิงจุดสูงสุดเนาะ จุดสูงสุดของประตูชัย ขึ้นไปชั้น ชั้นดาดฟ้า ยังบ่ทันดาดฟ้าอีกนะ ยังขึ้นไปอีก นี่จะเป็นจุดบูชาเนาะ จุดบูชา บูชาพระ เป็นชั้นหก เมื่อยอยู่ได้ขึ้นบันได ขึ้นบันไดก็เมื่อย โอ้แสงสว่าง นี่เนาะ จุดชมวิวถึงยอดประตูชัยเนาะ ทางหน้าประตูชัย มีน้ำพุอยู่ลุ่ม มื้อนี้ก็ท้องฟ้าก็งาม อากาศเย็นๆ แสงแดดอ่อนๆ ก็พอดีเข้ากันเนาะ บ่ บ่ร้อน บ่ร้อนหลายแล้วก็บ่เย็น บ่ บ่หนาวเนาะ ชมเลย ก็เป็นสายขี้เฟื่องามเนาะ ไปอีกมุมเนาะ มุมหลัง มุมข้างหลัง นะวิวงาม รถก็กำลังท่าไฟแดง นั่นไหลไปแล้ว อยู่ลุ่ม อยู่ลุ่มนี่ก็จะเป็น อ่า ตลาดเช้าเนาะ ตลาดเช้าเลยช้อปปิ้งมอลล์เลยเนาะ อยู่เทิงนี่ก็จะเป็นยอดสูงสุดแล้วเนาะ แต่ว่า Baow Heen จะบ่ได้ขึ้นเลยแหละ เพราะว่ามันแคบเลย แล้วมันก็จะบ่เป็นวิวแบบนี้เนาะ เป็นวิวแบบนี้ก็ มันมีตะนางกัน กันอันนั้นเนาะ กันบ่ให้เราออกมา อ่า ก็ให้เบิ่งแบบนี้ ก็มีเด็กน้อยขึ้นมาด้วย วิว วิวหน้าสำนัก สำนักงานรัฐมนตรีเนาะ โอ้เขาเจ้าถ่ายรูปหลายคนนะ สาว สาวจีนบ่ ลม งามเด้อ ผู้ใส่แว่นนี่ แว่นใส่เอ่อ ใส่แว่นสองคนสามคน คนเสื้อขาวเสื้อแขนยาวขาวนะ จับโทรศัพท์ไทยโอ้หลายคนเนาะ เออบรรยากาศตรงนี้ บรรยากาศเบื้องนี้นี่สีเฟื่องามหลายเนาะ ตอนนี้คนเกาหลี คนเกาหลีมา มาเบิ่งนำนะมาชมนำมาเที่ยวนำนะ มีหลายชาติเนาะหลายชนชาติเข้ามา โอเคตอนนี้ มาเห็นก็อยู่ถึงกาดอยู่ถึงยอด ประตูชัยเนาะวันนี้ Baow Heen ก็จะลงไปแล้วเนาะวันนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ได้วิวหลายเติบแล้ววันนี้ Baow Heen ก็จะลงไป ลุ่มละ เมื่อย ตอนนั้นฮ้อน แบต ก็ ใกล้จะหมด โอ้ อืม ทางลงทางขึ้น นี่น่าน่าจะเป็นทางขึ้น เดี๋ยวไปลงทางนั้น ทางนี้นะเป็นทางลง มีป้าย มีป้ายบอกไว้นะเป็นทางลง ฉันเตะเกียว ຮູບນີ້ເນາະ ເປັນຮູບທີ່ອັນມີດຣາມາ
这个是石石冈平原，
อันนี้เพิ่น
它在老挝的一个北部，
เอาเครดิตมาให้แล้วเนาะ เมื่อก่อนเพิ่นบ่ได้ให้เครดิต
呃，那个地方是很平的，
แล้วเจ้าของรูปนะเพิ่นทวงนะเพิ่นก็เลยติดเครดิตให้เนาะ
它是高原，但是平的。然后这个有两千多年的历史，这个也是世界文化遗产，世界文化遗产。
这是做什么用的呢？
这个这个是古代的人用干嘛的？装人的尸体。是的，就是一个墓地。
เกาหลีนะ ไกด์เกาหลี อันนี้จะมีรูป รูปแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนาะ จะมีหลายๆอย่าง นี่เป็นพิพิธภัณฑ์หอไกรสอน เดี๋ยวลงไปเลยเนาะบัดนี้ ก็ขึ้นไปโดนเติบเลยฮ้อน เมื่อยเด้อ โดนบ่ได้ขึ้นมาก็มื้อนี้ได้ขึ้นมาก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ แล้วก็มันก็บ่ฮ้อนละเนาะ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงอากาศหนาวเนาะ มันก็เลยเย็นๆเด้อ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาหลาย โอเควันนี้ก็จะลงไปแล้วเนาะบัดนี้ ลงไปแท้ๆล่ะ เพราะว่าฮอดแล้วเด้เนาะ ฮอดแล้ว ลงไปลุ่ม สาว สาวได้นี่ ส่วนหลายมีแต่เกาหลี
자주 가니까 대신 이거 뭐 오 킬로그램, 육 킬로그램 사갖고는 안 되고.
สาวงาม ส่วนหลายมีแต่เกาหลี เอามา ประตูชัย เป็นมุมไกล ประตูชัยวิวประตูชัยนี่เนาะ งามงาม นี่ก็จะเป็นมสเวียงจันทน์ เป็นโรงเรียนมสเวียงจันทน์ มันก็เป็นสำนักงานนายกรัฐมนตรี และนี่ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าแหละแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอ่อเป็น กองทัพ แล้วเพิ่นก็ปิดแล้วเนาะตอนนี้เนาะแล้ว เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยัง เดี๋ยว Baow Heen จะ ถ่ายรูปจักรูปสองรูปแล้วก็จะเดินทางออกไปจากนี่เนาะ เดี๋ยวเก็บภาพหน่อยหนึ่งก่อนเดี๋ยวจะบ่ได้รูปบ่ได้ภาพเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะ Baow Heen ก็ มาเที่ยวที่สวนประตูชัยเนาะแล้วก็พาชมวิวบรรยากาศอยู่ยอด ยอดประตูชัย เมืองอยู่กลางเมือง นครหลวงนี่แหละเนาะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ แล้วสำหรับคลิปนี้เนาะ Baow Heen ก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปจากนี้เนาะต่อจากนี้นี่ Baow Heen ก็จะไป เอาใบยั่งยืนจากการถ่ายรูปเนาะ อยู่แถวท่านดำมาเลย เดี๋ยวจะถ่าย อีกเป็นอีกคลิปหนึ่งให้เบิ่งเนาะแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปเพียงเท่านี้แหละพบกันใหม่ในคลิปต่อไป